สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น part ต่อจาก part ที่ห้านะ part นี้จะเป็น part ที่หกนะฮะ สืบเนื่องมาจากท่อลมนะครับ หรือท่อ vacuum ที่อยู่ตรงปากทางเข้าลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ที่มีปัญหา มาถ้าเพื่อนๆย้อนไปดู อี พี ก่อนๆนะครับ ก็จะทราบนะครับว่าท่อนั้นหักนะครับ แล้วก็มีการ ส่งอะไหล่มานะ คืออู่เขาก็รับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่งอะไหล่มาให้นะครับ อี พี นี้ก็เลยจะมานำเสนอการถอดเปลี่ยนนะครับ รวมไปถึงการถอดล้างเจ้าลิ้นปีกผีเสื้อด้วยนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ถอดแล้วนะครับ รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่เพื่อนๆก็จะได้ความรู้กันไปด้วยนะครับ แล้วก็เบื้องต้นนะ ผมก็ได้ถ่ายคลิปตอนที่ท่ออากาศตัวนี้ยังไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ ถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องนั้นน่ะรอบมันมีการสวิง อยู่นะครับ ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ แต่จะเห็นว่ามันมีสวิงอยู่นิดๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แค่นี้เองมันจะมีผลอะไรไหม ตอบเลยนะครับว่ามีนะครับ เพราะระบบมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ บางคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าอย่ามองข้าม เพราะทุกๆอย่างนั้นมีผลต่ออัตราการสิ้นเปลือง และมีผลต่อเรื่องคราบน้ำมันคราบ การจุดระเบิด การจ่ายน้ำมันที่ผิดเพี้ยนนะครับ ส่งผลหลายๆอย่างกระทบไปยันเป็นลูกโซ่เลยนะ ฉะนั้นอย่าไว้ใจนะครับ พยายามสังเกตนะครับ รถถ้ามันสมบูรณ์ เราจะรู้ได้ครับว่ารถมันสมบูรณ์รอบมันจะนิ่ง การขับรถจะปกติไม่มีการสวิงใดๆทั้งสิ้นของ เอ่อรถหรือว่าเครื่องยนต์นะครับ มันจะไม่มีการกระตุกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนั้นเรียกว่ารถที่สมบูรณ์นะครับ และเราจะใช้รถอย่างมีความสุขนะ ยังไงก็หมั่นสังเกตนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีเกร็ดความรู้อะไรที่มานำเสนอกันบ้างนะครับไป
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาที่เราจะสตาร์ทรถเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นมาเสียบกุญแจปั๊บแล้วบิดเลยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้ทิ้งไว้ประมาณสองวิถึงสามวินะครับหนึ่ง สอง สามแล้วค่อยสตาร์ทนะครับ เหตุผลคือ ปั๊มติ๊กมันทำงานครับปั๊มติ๊กที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันทำงานอยู่ มันจะทำงานคือมันจะดันน้ำมันไปข้างหน้าให้เต็มเราจะได้ยินเสียงนะครับถ้าเราบิดสวิตช์ไปที่ on แบบนี้นะครับให้ไฟโชว์แบบนี้แล้วเราลองฟังเสียงดูครับ มันจะได้ยินเสียงดังอื้อแล้วมันก็หยุด ให้มันหยุดก่อนครับแล้วค่อยสตาร์ท เชื่อผมครับแล้วรถของท่านจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ มาเริ่มเลย จะสังเกตว่ายังมีอยู่นิดๆนะครับ อันนี้เห็นเห็นเลยนะครับ เพราะว่ารอบมันไม่นิ่งนะครับ น่าจะเป็นผลมาจากตัวท่อ อากาศ ตัวที่ เล็กๆตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ปีกผีเสื้อนะครับ นะตัวนั้นนะครับ น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยว จะต้องเอามาเปลี่ยนแก้ไขนะครับนะเดี๋ยวถ้าแก้ไขแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรผมจะมา รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับและนี่ก็คือเจ้าตัวท่อพลาสติกนะครับที่เชื่อมต่อกับ ลิ้นปีกผีเสื้อด้านหน้านะครับนี่นะฮะ เป็นของใหม่นะครับของแท้นะครับเอ่อความหมายของใหม่ก็คือเป็นของมือสองนั่นแหละครับนะฮะแต่ว่าได้มาใหม่นะครับเป็นชิ้นใหม่นะครับ นี่นะฮะ ท่ออันเก่าคืออันนี้นะครับนี่นะฮะท่อนี้แล้วก็รูนะครับที่ซ่อมมาไว้นะครับอันนี้ผมเสียบ เจ้าตัว ท่อแวคกัมมาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องรื้อ ท่อตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเซ็นเซอร์เนี้ยมาใส่กับอันใหม่ นะครับ นี่นะฮะ การรื้อไม่ยากครับเพื่อนๆเห็นน็อตไหมเห็นรูน็อตไหมครับ รูน็อตมีทั้งหมดสี่ตัว นะฮะ นี่นะครับ นี่ แล้วก็มีรูเซ็นเซอร์สองตัว แค่นั้นนะครับ มีแค่นี้ก็สามารถที่จะถอด ออกได้แล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนการถอดเนี่ย ต้องถอดท่ออินเตอร์ออกก่อนนะครับ ท่ออินเตอร์ตัวนี้ นะฮะ ถอดเสร็จปั๊บเราก็แกะปลั๊ก แล้วก็ถอดน็อตสี่ตัว นะครับแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่าก็เดี๋ยว ผมเปลี่ยน ให้ดูนะครับแล้วก็ถอดชิ้นงานเก่าก็คือตัวนี้ออกมาให้เพื่อนดูอีกเช่นเดียวกันนะครับว่า มันเป็นสภาพไหนมันเป็นยังไงรอยแตกรอยเชื่อมมันเป็นยังไงนะครับ โอเค และนี่ก็คือท่อ พลาสติกนะครับที่ อยู่กับลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ที่รูตัวนี้นะครับมันหักเห็นไหมครับ เนี่ยมีการทากาวมานะครับนี่คือ ชิ้นส่วนที่หักนะครับ ก็คือตอนแรกก็คือต่อไว้แบบนี้ นะฮะต่อไว้แบบนี้ คือมันหักอย่างเงี้ยครับ
ต่อยังไงมันก็ไม่มีทางเหมือนเดิมหรอกครับเพราะว่า รูอากาศมันคำว่าอากาศนะครับนิดนึงเนี่ยถ้ามันรั่วมันก็คือรั่วนะครับต่อให้เราเอาไปเชื่อมอะไรแบบนี้โอกาสที่มันจะรั่วก็ยังมีสูงอยู่นะครับ เนี่ย นะฮะ คือ แก้ไขยังไงก็ยากครับรอบเครื่องก็จะสวิง ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะทำงานผิดปกตินะครับและที่สำคัญคือ พอลิ้นปีกผีเสื้อทำงานผิดปกติ การจ่ายน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเพี้ยนตามไปด้วยเพราะรอบมันเพี้ยนนะฮะนะครับ เดี๋ยวมันเพี้ยนแล้วมันจะเกิด อะไรขึ้นกับลิ้นปีกผีเสื้อเดี๋ยว พาไปดูเลยครับ นี่คือลิ้นปีกผีเสื้อ นะเพื่อนๆนี่นะครับ ท่อพลาสติกเนี่ย น็อตสี่รูเนี่ย นะครับที่มันจะต่อกันเนี่ย นะครับมันจะออกมาเป็นแท่งอย่างเงี้ยนะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เพื่อนๆดูดิดูคราบครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันดำไหมครับ ดำเนาะ แน่นอนครับถ้าลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกรอบชดเชยก็เพี้ยนครับ เพราะอะไรครับ สมมุติว่า ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ย ตอนสตาร์ทเนี่ยมันจะเผยอไว้นิดเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามิลนึงหรือเปล่าหรือครึ่งมิลนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่พอมันสกปรกเนี่ย คราบพวกนี้มันจะไปอุดตามรูครับ แล้ว เปอร์เซ็นต์การเปิดมันก็จะผิดไงครับถูกไหมครับถ้ามันสะอาดเนี่ยสมมุติว่ามันเปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรไปอุดเลยมันก็จะเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีอะไรไปอุด มันก็จะลดเปอร์เซ็นต์การเปิดลงโดยอัตโนมัติเพราะมันไปอุดไงถูกไหมฮะ ฉะนั้น ต้องทำความสะอาด เพราะก่อนหน้านี้มันจ่ายเพี้ยน รอบมันเพี้ยนเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า รอบสวิงตอนสตาร์ทรถเนี่ยที่มันเพี้ยนเพี้ยนเนี่ย มันแก้แล้วจะมันแก้แล้วจะหายไหม เดี๋ยวผมทำความสะอาดเลย นะครับแล้วเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่องครับ อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งนะครับไหนๆเนี่ย เห็นไหมครับคราบสกปรกเนี่ย นี่นะครับ ไหนๆรื้อแล้วนะครับก็ทำความสะอาดไปเลยครับ มีผ้า ชุบน้ำมันชุบอะไรที่ทำความสะอาดได้ก็เช็ดนะครับ นะแต่ผมเน้นนะก่อนนะครับว่า ควรจะใช้น้ำยาที่ไม่ทำอันตรายต่อ โอลิงนะครับนี่เป็นโอลิงนะครับ ไม่ใช่นึกอยากจะเอาน้ำมันอะไรมาทำความสะอาดแล้วมันไปกัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันอากาศมันรั่วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ถอดลิ้นปีกผีเสื้อมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็นำออกมาล้างทำความสะอาดนะครับคราบดำๆตรงขอบๆนั้นหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะรวมถึงตัวเสื้อของมันเนี่ยคือตัวนี้ผมก็ทำความสะอาดด้วยนะครับให้มันสะอาดมากที่สุดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เอาออกให้มันหมดนะครับ ผมจะบอกว่าขอบขอบของมันที่อยู่ด้านในเนี่ยไอ้ดำๆอ่ะ มันออกยากมากนะครับผมบอกเลย คือถ้าคนเคยแกะแล้วเคยล้างจะรู้นะครับว่า ถ้าคราบฝังแน่นนานๆเนี่ยอย่างรถคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด นั่นหมายความว่ารถคันนี้เก้าปีมันไม่เคยถูกล้างเลยเก้าปีนะครับและมันก็มีคราบน้ำมันพวกนี้ติดอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็ฝังฝังแน่นนะครับแน่นมากนะครับผมใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะเอามันออกหมดนะครับ นะฮะ นี่ ก็หมดแล้วนะครับหมด มั่นใจว่าหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสะอาดกริบเลยนะครับ นะฮะนี่ ต้องบอกตามตรงนะครับว่า ก็หายเหนื่อยนะครับแต่ตอนทำก็เหนื่อยมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาด แบบเอาน้ำยาลงเอาแปรงถูแล้วมันก็จะออกนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบกลับแล้วก็ต่อท่อลมท่ออากาศท่ออินเตอร์กลับเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเครื่องจะ ปกติ ไหมนะครับหมายถึงว่าจะมีรอบเดินเบาไม่นิ่งอีกหรือเปล่าหรือว่ายังมีอะไรที่ต้องแก้ไขอีกไหมนะครับมีอะไรที่น่าห่วง อีกไหมนะครับหรือว่ามีรอบสวิงอีกไหมนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยท่อพลาสติกนะครับที่ต้องประกบนะครับน็อตขันเนี่ยมันจะเป็นตัวยาวที่จะแทงทะลุ เจ้าแท่งเจ้าท่อพลาสติกแล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อนี้เข้ามายันรูนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเข้ามายันรูนี้สี่ตัวเลยนะครับเราก็วางประกบนะครับจับให้ดีนะครับนะฮะสิ่งหนึ่งที่เห็นจากรถผมนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะเห็นคอมแอร์ไหม เห็นว่ามันใหม่ไหม ครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับว่ารถคันนี้นะครับได้มีการ เปลี่ยนคอมแอร์หรือว่าระบบแอร์ทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์ แผงคอยร้อนนะครับแผงข้างหน้าตัวนี้นะครับ นี่นะฮะก็ ถูกเปลี่ยนมาใหม่ ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่โดนเรื่องเรื่องระบบแอร์นะครับให้มันตรวจเช็คหรือว่า เปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้แอร์ นะครับก่อนที่มันจะเสียนะครับคืออย่างน้อยๆยืดอายุการใช้งานมันก็ยังดีครับ คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องการ ปิดคอมเพรสเซอร์แอร์ก่อนเข้าบ้านนะครับหรือว่า อย่า ฉีดน้ำหอมหรือเอาน้ำหอมที่มันมี ใยหรือว่ามีแบบเหมือนเหนียวเหนียวอะ ที่มันไปเกาะตามรังผึ้งนะครับอย่าอย่าใส่นะครับพยายามอย่าใส่ไว้ในรถนะครับมันก็ มีผลคือข้อดีคือมันก็หอมนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันก็ไปทำลายหรือว่าไปไปเกาะตาม รังผึ้งนะครับสุดท้ายเราก็ต้องเสียเงินนะครับเอาละเดี๋ยวประกอบกับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ครับหลังจากที่ผมประกอบเสร็จนะครับก็เย็นๆเลยนะกว่าจะประกอบเสร็จนะครับเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปพักเหนื่อยอยู่แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ผมจะต้องออกไปทำธุระนะครับก็เลยถือโอกาสเช็ค สภาพไปเลยนะครับเพราะว่าตอนผมประกอบเสร็จเนี่ยผมยังไม่ได้ลองสตาร์ทเครื่องแบบจริงจังนะครับคือไม่ได้ลอง warm นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะแต่เท่าที่สตาร์ทตอนเช็ค นะครับมันก็ปกติเลยนะฮะก็คือไม่มีรอบสวิงแล้วไม่มี เอ่อในเรื่องของ รถแบบเครื่องยนต์มันแอบสั่นๆนิดๆอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีเลยนะครับก็เลยจะมา test ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแบบจะๆเลยนะครับว่าทำออกมาแล้วเวลาที่รถสมบูรณ์สมบูรณ์นั้นรอบเครื่องหรือเวลาที่เครื่องยนต์เริ่มทำงานตั้งแต่ตอนสตาร์ทนั้นเป็นอย่างไรนะครับเอาละมาเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับ เปิดสวิตช์ on รอประมาณ สองถึงสาม วินะครับ แล้วก็สตาร์ทครับ เห็นไหมครับ นิ่งไหมครับ นี่ครับ มันต้องนิ่งแบบนี้ครับ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีอะไรรั่ว นะครับในระบบเลยนะครับมันจะต้องนิ่งแบบนี้นะครับ จะไม่มีรอบสวิงหรือเอ่อมีการชดเชยรอบหรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ นะฮะอันนี้ผมมั่นใจนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเอาออกมาล้างเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันสกปรกมากนะครับ นะฮะมันสกปรกจริงๆครับเยอะมากๆคือคราบนี้แบบเต็มไปหมดนะครับ มันไปอุดตามรูตรงลิ้นนะครับตรงที่มีช่องไว้ให้อากาศเข้านะครับมันเลยทำให้ต้องชดเชยรอบไปสูงๆเลยครับเพราะอะไรฮะ ถ้าไม่ชดเชยเนี่ยมันดับครับรอบมันจะต่ำเครื่องจะสั่นเลย นะครับเครื่อง ระบบมันก็รู้ครับว่าเอ่อลิ้นยังเปิดไม่มากพอมันก็เลยสั่งให้เปิดเพิ่มครับแต่ว่ามันเปิดแบบไม่ smooth ครับเพราะอะไรเพราะรถผมยังมีเรื่องท่อ vacuum รั่วอยู่นิดๆอ่าแล้วก็ ในตัวลิ้นปีกผีเสื้อเองก็สกปรกมากครับนะฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับที่มันทำให้รถเนี่ยมันรอบเดินเบามันไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะผมว่ามีประโยชน์ มากๆและมีประโยชน์สุดๆแล้วผมเชื่อว่า น้อยคนที่จะบอกนะ หรือว่าอู่แม้กระทั่งอู่เองนะครับ เขาก็ผมไม่รู้นะว่าแต่ละอู่เขาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ผมว่าผมคงเป็นคนแรกๆอ่ะที่ที่อธิบายเรื่องพวกนี้กับรถเบนซ์นะครับ จริงๆแล้วใน ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ของผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะ เพียงแต่ผมตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดจะทำคลิปนะครับ ผมแค่ ถ่ายรูปแล้วก็รีวิวใน Facebook ของตัวเองเท่านั้นนะครับนะ
ผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังเสียงเครื่องยนต์รถผมดูนะครับว่าเสียงที่เดินเรียบ มีแต่เสียงเครื่องยนต์ทำงานโดยไม่มีเสียงอื่นมารบกวนเลยเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับลองฟังดูฮะ นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์จะต้องเดินเรียบแบบนี้นะครับไม่มีเสียงลูกลอกไม่มีเสียง อะไรที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เนี่ยครับมีประโยชน์มากนะครับ ถอดล้างเองก็ได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยนะครับแต่ขอแค่มีประสบการณ์ทางด้านช่างสักเล็กสักเล็กน้อยนะครับมีเครื่องมือนะครับคือเครื่องมือก็ซื้อชุดบล็อกชุดใหญ่มาเลยครับชุดหนึ่ง นะแล้วมันก็ใช้ได้ตลอดนะครับนะฮะเนี่ย ก็เพื่อนๆจะเห็นตั้งแต่สตาร์ทนะครับตั้งแต่อุณหภูมิตั้งแต่ล่างสุดตอนนี้ขึ้นมา warm จนถึงจะแปดสิบ องศาแล้วนะครับเอาละก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทั้งหมดนี้ก็ถือว่า complete แล้วนะครับผมก็ happy แล้วนะฮะต่อไปเพื่อนๆเองนะครับที่เวลาเจอปัญหาอะไรทำนองนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรกับมันมากนะครับเพราะว่ารถเนี่ยพอมันถึงอายุอะไรระดับหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีของบางอย่างที่มักจะเสีย กันอยู่เป็นประจำความหมายคือมันได้ขวบมันมันได้ขวบปีมันมันจะเสียแค่นั้นเองมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องจุกจิกนะครับ แยกให้ออกนะครับระหว่างจุกจิก กับมันเสียตามอายุไม่เหมือนกันนะครับจุกจิกคือ รถเนี่ยใช้ได้แป๊บๆพังซื้อมาใหม่พังหรือว่าเอ่อ อายุสั้นเหลือเกินแบบ สี่ห้า ปีเป็นและอะไรอย่างเงี้ยสามปีเป็นและอะไรอันนั้นเรียกจุกจิกครับหรือว่าเป็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเรียกจุกจิกนะครับ แต่ว่าถ้าเสียตามอายุคือมันมีอายุของมันครับอายุของมันก็ อย่างคันนี้อ่ะมันมาเสียตอนปีที่เก้าอะครับผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เรียกว่าจุกจิกนะฮะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะครับ นะฮะก็ตามอายุมันนะครับเอาล่ะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับ อี พี หน้านะครับจะมีอะไรเด็ดๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะฮะเอาล่ะบ๊ายบายครับ
เอาละครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ กันเต็มที่นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตาร์ทนะครับสตาร์ทรถรอให้ปั๊มติ๊กทำงาน จนมันตัดก่อนนะครับ ประมาณ สองสาม วินะครับ แล้วก็ค่อยบิดสตาร์ท การบิดสตาร์ทไม่ใช่บิดแช่ไว้เหมือนรถปกตินะครับ เป็นรถเราเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ฉะนั้นบิดแค่ปุ๊บแล้วก็ปล่อย มันก็จะทำงานด้วยตัวมันเองเลยนะครับ เพราะการไปบิดแช่เนี้ยนะครับ มันผิดนะครับ มันอาจจะส่งผลไม่ดีในอนาคตกับรถเราก็ได้นะครับนะฮะ ก็ฝากเตือนเอาไว้นะครับ ซึ่งในคลิปของฝรั่งที่เขาทำไว้เขาก็ห้ามทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาให้บิดแล้วก็ปล่อย นะครับผมนะฮะ ในส่วนของการประกอบ ในส่วนของการถอดล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่เคยทำผมเชื่อว่าแอบยากนะครับ เพราะว่าตอนใส่น็อตใส่อะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะ เพราะผมเองก็ต้อง มันใส่ยากอ่ะ ผมก็ไม่สามารถเอามือหนึ่งถือกล้องแล้วก็ประกอบให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แต่ว่าบอกไว้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ทางด้านช่างนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเหล่านี้นะครับทำได้แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านช่างนะครับ อาจจะเอาไปให้อู่ล้างนะครับ ก็เอาคลิปของผมเนี่ยไปลองให้เขาดูก็ได้นะครับ ว่าเนี่ยอยากล้างอันเนี้ยอยากล้างลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยช่วยถอดมาล้างให้หน่อยนะครับ อย่างน้อยๆเราเองก็จะได้เห็นด้วยนะครับ ว่ารถเราเนี่ยเอ่อมีคราบมีอะไรยังไงบ้างนะครับ มันควรจะต้องล้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อ ปล่อยไว้แบบนั้นแล้วเดี๋ยวมันทำงานของมันเองมันปรับเปลี่ยนของมันเอง ใช่ครับ มันอาจจะปรับเปลี่ยนมันเองได้จริงครับ แต่ว่าพอนานๆไปนะครับ ผลกระทบมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันดีสักกว่านะครับ ถ้าเราล้างซะหน่อยนะครับ มันก็จะดีกับ ระบบเครื่องยนต์เรานะครับ แล้วมันก็จะไม่ได้มีผล อะไรในระยะยาวด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เราก็ยังสะอาดและใหม่อยู่เสมอนะครับนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบในคลิปผมและก็ช่องผมนะครับนะฮะเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น part ต่อไปนี่แหละนะครับ มันยังไม่จบนะ <laughs> มันมันยังไม่จบนะครับ ผมยังเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อีกนะครับนะเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นั้นจะเป็นอะไรนะครับนะก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ